สี่สามสองหนึ่งโอเค action
พี่นายอย่าเพิ่ง
โอ้ยไปอยู่กับยายแซมไป
เอาหมายความว่า เออ เอาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับคุณนายเที่ยวเก่ง
สวัสดีค่ะ
แชนแนล นะครับ กับ
อักษราพาไป
เจ๊อักษราพาไปนะครับผม ติดตามได้นะครับผม วันนี้เราจะ เตรียมงานนะครับผม เพราะว่าคุณคุณพี่อักษรานะครับผม เพจอักษราพาเที่ยวนะครับผม
ค่ะ
พี่เขาจะทำเสื้อสำหรับงานอะไรนะครับ
งานเลี้ยงรุ่น
งานเลี้ยงรุ่นนะครับ
หรือ reunion
reunion นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับผมก็คือว่าคุณพี่เขา จบมานานแสนนานแล้วนะครับผมทีนี้ต่างคนต่างทำมาหากินกันหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะจัดกิจกรรมเลี้ยงรุ่นกันนะครับผมทีนี้
นานไม่นานก็ยี่สิบปีอะครบรอบ ครบรอบเรียนจบยี่สิบปีของพวกเรา
แสดงว่า ถ้าเรียนเรียนจบก็ยี่สิบสามยี่สิบเจ็ดปียี่สิบเฮ้ย
ใครจะไปเรียนจบยี่สิบเจ็ดปี
ผมมายี่สิบเจ็ดปี
โอ้ my god
เรียนกับรุ่นน้องครับห้าปี
ยี่สิบสองอะไรอะ
โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปซื้ออุปกรณ์นะครับผมเพราะว่าเราจะทำเสื้อรุ่นนะครับ แต่เราจะวาด ใส่เสื้อสกรีนนะครับผม
อ่าไอเดียไอเดียของสิ่งที่เราจะทำเนี่ยก็คือเราจะสเก็ตภาพสเก็ตภาพเอ่อแบบออกแนวการ์ตูนขำๆก็ได้หรืออะไรก็ตามโดยมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของแต่ละคนเนี่ย ลงไปในเสื้อรุ่นแบบเป็น unique เป็นหนึ่งตัวหนึ่งเดียวในโลกใบนี้เลย แล้วก็จะมีแบบว่า เขียนว่ามันเป็นงานเลี้ยงรุ่นของจุดๆๆนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นการ create ของพี่นายนะตอนแรกแต่ว่าซาซื้อแนวคิดนี้แล้วก็ จะลงทุนทำลองดูนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคุณนายเที่ยวเก่งผู้อินดี้เนี่ยนางจะตื่นขึ้นมาวาดภาพให้ฉันครบเสื้อทั้งสามสิบตัวนั้นไหมเนี่ย
เลี้ยวขวาสิครับ
มันก็มีถ้าปากกาก็มีแบบ
ครับผม
ปากกาน้ำมันกับปากกาเพ้นเสื้ออ้าวคือนั่นแหละเห็นมันก็ paint ได้เหมือนกันแหละแต่ว่ามันจะแพงหน่อยตัวเนี้ยสามห้า
ครับ ไม่มีสีสีดำไหมครับ มีมีมีแต่สีพวกนี้ไหม อยากได้เป็นขาวดำครับ
ขาวไม่มีแล้ว
ไม่นึกว่าเอาอยากได้เป็นดำเพราะผมจะเพ้นเพ้นเสื้อขาว
จริงๆตัวนี้มันก็ทำได้เหมือนกันก็ paint ได้เหมือนกัน จริงๆปากกาพวกนี้ก็ paint น้ำมันปากกาน้ำมันก็ paint ได้หมดเลย
พี่ซักไม่ออกนะคะ
ใช่ฮะ ออกได้เลย
แต่ตัวนี้มันสำหรับเพ้นเสื้อโดยตรงนะครับ
ครับผมคือมันไม่มันไม่ใช่ปากกาน้ำมันไงมันเป็นแบบเป็นแบบเมื่อปากกาเคมีแต่ว่ามันก็แน่นหน่อย
ครับ
แต่นี่แต่นี่แต่นี่คือปากกาน้ำมันซึ่งซึ่งมันจะมันจะแพงกว่ามันจะแน่นกว่ามันต้องเขย่า
อ๋อ
ที่นี่เขย่าไอ้ตัวนี้มันไม่เขย่ามันมันมัน paint ได้เลย
อืมมีมีตัวไหนอีกครับที่แนะนำนะครับ
ก็มีตัวนี้ตัวนี้ทั้งหมดเลยแล้วพวกนี้ก็ paint ได้แต่ถูกกว่าไงอันนี้ขวดสามสิบอันนี้ขวด ห้าห้าหรือหกสิบนี่แหละจะไม่ได้
โอเคผม
มันจะแพงกว่า แต่อันนี้ก็มันมันก็ paint ได้เหมือนกันแหละแต่อันนี้ก็โดยตรงอีกนึง
ครับผม สีดำครับเอาสีดำครับ
เอายี่ห้อนี้ยี่ห้อ
เอากระปุกใหญ่หน่อย
ใช่
กระปุกใหญ่ก็คือ คือไง
เราเอาลองไปเพ้นตัวหนึ่งก่อนไง
อ่าอ่าอ่า
คือสีอะคริลิกมัน paint ได้อยู่แล้วอ่ะอะคริลิกมันมีถึงขั้นนี้ก็มีกับสีดำเนี่ย
อืม
เนี่ยนี่คือสีอะคริลิก
ครับผม
สีดำ
โอเค
แต่ถ้า paint เส้นตรงก็คือพวกนี้
เห็นเสื้อโดยตรงที่ซัก
เอาเอาเพ้นเสื้อโดยตรงดีกว่า
แต่ไม่รู้มีดำบอกผมไม่ต้องลองดูเลย ผมจำไม่ได้ว่ามีเหรอ
อาจจะเป็นน้ำเงินหรือม่วงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดู
เออเนี่ยนี่นี่เข้มเนี่ยนี่เข้ม
นี่แหละ อันนี้น้ำเงินใช่ไหมครับ
ครับ ตายางเล็กมาก
ค่ะค่ะ มีตัวเลขด้วยไหมคะ จริงๆตัวเท่านี้ก็มีก็พอเนาะสำหรับเสื้อหรือจะเอาใหญ่เลย
ได้ใช่ อ่ะอันนี้เราไป
อันนี้กล่องละอันนี้ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ก็เท่ากัน
อันนี้มันแพงเพราะมันเป็นเป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กติดแม่เหล็กได้มันเป็นงานอื่นเนี่ยจะไปดัดแปลงเอาเองไง
อืม
ค่ะโอเคน่าจะได้เนาะเช่น
เออมันจะมันจะมาดัดแปลง ดัดแปลง
S N C สิบหกเอ้ย
ใช่
number เท่านั้นเท่านี้
ไม่เป็นไรหรอกให้เขารู้ว่าเป็นอะไรเฉยๆโอเคครบแล้ว
อ่า พี่หนูสิ
ขณะนี้กำลังเพ้นท์เสื้อนะครับผม สวยไม่สวยขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับ เนี่ยถ้าเป็นดินสอแบบเนี้ยมันจะได้เห็นเส้นเหมือนเหมือนภาพวาด ถ้าเป็นภูกันมันจะเป็นอีกแนวนึง
กลัวแต่มันซักออกอะ
ไม่ออกครับอันนี้เป็นน้ำมันครับ
แท่งดินสอเหรอคะ
ไม่อันเนี้ย ดูในบินหน่อย
ร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยกว่าบาทแน่ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
ก็ติดแพงเลยครับ
อือหือ นี่คือความ สามารถพิเศษของพี่นายนะ คือคนอื่นเขาก็ เออทำไม่ได้อะอาซะไม่ได้เลยค่ะถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้ อือหือ นี่ใช้เวลาไม่ถึงสามสิบนาทีนะ ต่อเสื้อหนึ่งตัวนะ